อ่ะนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่าง ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ ช่างกบจะพาซ่อม ไมค์ลอยนะครับช่วงนี้ก็ใกล้วันเทศกาลสงกรานต์นะครับสงกรานต์ มีมี มีไมค์ มาทำหลายตัวนะครับ สามสี่ตัวนะครับ แต่ตัวนี้ เพิ่งมานะครับ มาแล้วก็อยู่บ้านแถวนี้แหละครับเอามาให้ดู ว่าอาการไมค์ เปิดแล้วไม่ดังนะครับไม่ดัง ทำยังไงก็ไม่ดัง แล้วก็ทำการรื้อมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะรื้อแหลก หรือเยอะเกินไปหรือเปล่าถ้าทำ ไปจูนเล่นไปทำอะไรเล่นนะครับช่างกบไม่ทำนะครับเพราะว่ามันทำยากนะครับ คือเขาเอามาอย่างนี้นะครับ ไอตัวกัน ความถี่รบกวนกล่องที่เป็น กล่องเหล็กบางๆอ่ะนะที่มันครอบตรงนี้ เขาบอกว่าเขาถอดออกนะครับยังไม่ได้ทำอะไรมันนะครับถอดออกดู มันเป็นสนิมนะครับเขาไม่ได้เอามาให้นะครับอันนี้เขาเปิดฝาเปิดอะไรยกมาให้ช่างกบดู ก็ลองดูครับว่ามันจะ ใช้ได้ไหมจะทำได้ไหม ประมาณนั้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเจออาการที่ว่าเดี๋ยวนะ มันเป็นอาการอะไรช่างกบก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ได้ เป็นรุ่นอะไรก็ยังไม่ได้บอกเลยเพื่อนกับเพื่อนช่าง นี่ครับ โปโป อียูโร โปอียูโรเทคนะครับ Proeuro tech อี ที ตองเจ็ด Mark ทรี นะครับ Mark ทรี สามขีด ไอ สามขีดนะครับ ถ้าเป็น Proeuro tech Mark ทรี แล้วก็ตระกูล A อี ที ตองหนึ่งหรือตองเจ็ด A พวกนี้ลงท้ายวงจรจะคล้ายกันหมดนะครับวงจรจะคล้ายกันหมด มาดูกันเลยว่าอาการมันเป็นอะไรเดี๋ยวช่างกบจะ ถามเดี๋ยวแป๊บนึงใส่ไมค์ลองดู หาปลั๊กก่อนแป๊บนึง ปลั๊กก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ใส่ไมค์ เขาบอกไม่ดังทั้งสองข้างเลยนะ ว่าจะเป็นยังไง ปิดก่อน เปิดติดนะครับเปิดติดปกติมาดู ในส่วนของ receiver หรือ เครื่องรับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อ่าช่างกบเปิดแล้วนะตัวนี้เปิดอยู่แล้วก็ เปิดปาบเข้าไป นะทำไมไม่ติด อ๋อตรงนี้ยังไม่ได้เปิดอ่ะเปิดแล้วนะ เนี่ย ทดสอบเห็นไหม คลื่นมันกระพริบ ไหมนะเห็นไหมครับ มันกระพริบมันแบบว่ามันมันไม่ทดสอบ ก็ติดอยู่แต่ว่าเห็นไหมหาย เปิดอยู่นะครับ เช็คเช็คเอาหาย เช็คทดสอบทดสอบทดสอบ เช็ค ทดสอบหายนะครับหายเนี่ย นี่ สวิงด้วยนี่เราโยกโยกเนี้ยสวิง นะครับ เอา มาดูไมค์ตัวนี้ด้วย มาดูตัวนี้นะครับ เอาฝั่งนี้นะของฝั่งนี้เมื่อกี้ฝั่งนี้ อ่าเปิดแล้วนะนี่ไฟเขียวติดนะครับ อ่า ปกติไฟเขียวติดปุ๊บตำแหน่งคำว่า อาร์ เอฟ นี่เห็นไหม มันมามันไม่มาแล้วเห็นไหมเมื่อกี้มันมาเห็นไหม มันก็อย่างนี้ เอาใกล้ๆโห ดูเปิดไว้นะนี่จะเปิดไว้ปุ๊บ ทดสอบทดสอบไม่ได้เลยเห็นไหมทดสอบ อาร์ เอฟ ไม่ขึ้นเลย อาการแบบนี้นะครับตรวจสอบตรงไหนก่อน นะครับ ก็ง่ายๆนะครับง่ายๆเลย อันนี้ ช่างกบไม่มี ไอตัว เรียกว่า ไอตัวไม้ที่สำหรับปรับนะปรับกระป๋องนะครับกระป๋องตรงนี้ เราต้องปรับก่อนปรับกระป๋องก่อนนะครับอย่าเพิ่งไป ทำการ อย่างอื่นนะครับอย่าเพิ่งไป ทำภายใน receiver หรือว่าเครื่องรับนะครับ เรามาดูในส่วนไมค์ก่อนนะครับ แต่ว่าช่างกบ มีเครื่องนะครับเดี๋ยวให้ดู เครื่องเช็คสัญญาณ ภาคส่งนะครับตัวส่งนะครับว่ามันได้ไหม ซื้อมา นานๆใช้เหมือนกันนะครับ ครับ กบจะใช้ ทำรีโมทรีโมทของรถยนต์นะครับใช้ test รีโมทรถยนต์นะครับ รีโมทของรถนะครับรถยนต์ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับมันใช้ตั้งแต่ห้าสิบเมกะเฮิรตซ์ถึง สองจุดสี่ จิกนะครับ จิกะเฮิรตซ์ วิธีการ test test ยังไงเดี๋ยวช่างกบจะเปิดให้ดู นะครับมาดูกัน ว่ามันขึ้น อย่างนี้มันจะตรงไหม อ่าเดี๋ยว ถามไปก่อน ถ้าเพื่อนช่างคนไหนไม่มีก็ต้องจูนนะครับจูนปรับความถี่เอา จูนให้สัญญาณ อาร์ เอฟ นะครับ อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ Frequency นะครับมันขึ้นมันสีเขียวเลยนะครับมันมันแดงค้างไอ้มันเขียวค้างเลย อย่างนี้เปิดแล้วนะ จะเทียบอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ นะครับ เป็นเท่าไหร่แปดร้อย แปดร้อยจุดสี่สองหกหรือเปล่า อันนี้มันเท่าไหร่ อ๋ออันนี้แปดร้อยนี่เลยมันขึ้นเองนะครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นของมันเองนี่แปดร้อยจุด สี่สอง สี่แต่ไอตัวตัวนี้เห็นไหมอันนี้แปดร้อยจุด สามศูนย์นะครับ แปดร้อยตรงแต่เลขหลังมันไม่ตรงนะครับให้ให้ให้มันตรงเลย จะ ความให้มันตรงเลยนะครับสัญญาณมันจะไม่เพี้ยนนี่ แปดร้อยจุดสี่สองสี่อันนี้แปดร้อยอยู่ในไมค์แปดร้อยจุดสามศูนย์อ่าเดี๋ยวช่างกบจะตั้ง ต้องแกะตัวนี้ เอ่อจะดูก่อน ช่างกบไม่มีตัวปรับนะใช้ตัวนี้ปรับแต่ว่าปิด ปิดตัวนี้ก่อนถ้าปรับเลยมันมันจะเพี้ยนเพราะว่ามันเป็นสนามแม่เหล็กเราจริงๆต้องใช้ อ่าเป็นพลาสติกนะมันเพื่อนช่างคงจะเคยเห็นเวลาปรับแต่ช่างกบไม่มีนะครับ ก็เอาตามที่มีแล้วกัน จะหมุนเลย หมุนขึ้นไป ปึ๊บนะ เทสดู แต่ถ้ามีไอตัวนั้นปรับมันจะง่าย นะ ไปเยอะหรือเปล่าเกินหรือเปล่าเนี่ย อะไรโอ้ย มันไม่ใช่ มันหาย เอาใหม่ใหม่ ต้องปรับลงมาโทษทีครับ ปรับลงมา ปึ๊บ ปึ๊บลองดู อันนี้จะเทียบยากนิดนึง แปดแปดร้อยสามสิบเนาะ ยังไงได้เท่าไหร่ แปดร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเอา เอาลงมาเอาขึ้นไปนิดนึง ให้มันสามสิบเป๊ะๆเลย ปึ๊บ ถ้าเป็นไม้คือปรับได้เลยนะครับ ถ้าเป็นพลาสติก นี่เท่าไหร่เอามั่วแล้ว แปดร้อยสี่สี่สิบเอ็ดเอาเอาใหม่ <laughs> ไม่มีมาไม่มีตัวปรับ ถ้าเราเปิดด้วยเปิดตัวนี้ด้วยปรับด้วยมันจะเพี้ยนนะครับใช้เหล็ก ต้องใช้ไอตัวกดปุ๊บ สิบสองมัว ปรับเลยดีกว่านะครับเพี้ยนก็ช่างมันเดี๋ยวค่อยๆหมุน อ่าเพราะว่าช่างกบมีตัววัดเป็นสามสิบสาม ปึ๊บโอ้ยยี่สิบเก้า ให้ดูให้ดูใกล้ๆมันจะขึ้น ขึ้นตาม มองไม่ค่อยเห็นนะ นี่ ตอนนี้อ้าว นี่เท่าไหร่ เป็นร้อยยี่สิบเก้าตัวนี้เอาปั๊บ มันจะเพี้ยนนะเวลาเห็นไหมเราเอาเข้าไปมันจะเพี้ยนเลย อ่านี่ไงแปดร้อยสามสิบสามสิบเอ็ด นี่ไงเดี๋ยวเอาขึ้นไปนิดนึง นี่ไหนตรงละ แปดร้อย จุดสามศูนย์สองช่างมันตัวที่สามตัวที่สาม ก็ประมาณนี้นี่ นี่ของมันเห็นไหม นิ่งๆเห็นไหม แปดร้อยจุดสามศูนย์เมตรเนี่ยเห็นไหม อ่าเดี๋ยวมาเปิดดูเลย ปึ๊บ ทดสอบเห็นไหมเอาเอาเอาไป ทดสอบทดสอบเห็นไหมใช้ได้แล้ว ทดสอบสองสามสี่เห็นไหมไม่สวิงแล้วเห็นไหมอ่ะ ทดสอบทดสอบเห็นไหมไฟ อาร์ เอฟ ทดสอบทดสอบทดสอบ เอ เอฟ มันกระพริบแล้วเห็นไหมครับอ่านี่คือใช้ได้ไม่ต้องลองเครื่องเสียงเดี๋ยวค่อยไปลองทีหลังนะครับ เอาไปลองดูเอาดูตัวนี้ ตัวนี้มันจะมันจะโอเคกว่า แป๊บ แป๊บหนึ่ง นะมาวัดตัวนี้ดู ตัวฝั่งขวามือมันจะตรงไหม เปิดปุ๊บ เทียบตรงนี้เลย เจ็ดเก้าห้าเนาะเจ็ดเก้าห้าจุดหกสามของมันเท่าไหร่ เจ็ดเก้าห้าห้าโอ้ยปรับลงเจ็ดเจ็ดเก้าห้าห้า อันนี้เจ็ดเก้าหกศูนย์เจ็ดเก้าห้าจุดห้าอันนี้เจ็ดเก้าห้าจุดห้าอันนี้เจ็ดเก้าห้าจุดหก อ่ะเดี๋ยวปรับลง ปิดก่อนให้มันตรงเลยนะจะดีสุด บางทีคือเราเอายังไม่ได้แกะเลยแป๊บนึงครับ เจ็ดเจ็ดเก้าห้า จุดห้าเนาะเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าจุดห้าจุดห้าห้า แล้วก็เอาเจ็ดเก้าห้าจุดห้าห้าเหมือนกัน เดี๋ยว มันจะเพี้ยนหน่อยนะครับ จุดห้าจุดหกแล้ว ถ้าใช้เป็นไม้หรืออะไรมันจะไม่เพี้ยนนะครับเป็นพลาสติกที่จูนอ่ะ อ่านี่ไงโอเคจุดห้าห้า ลงอีกนิดนึง อ้าว เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงให้เป็นห้าห้าสามห้าสองก็ได้ ห้าห้าสี่ โอเคนะครับ จุดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าจุดห้าห้าโอเค นี่เจ็ดเก้าห้าจุดห้าห้า โอเค ไม่เพี้ยนแล้วลองดู ทดสอบทดสอบสองสามสี่โอเคนี่เห็นไหม ไม่สวิงแล้วเห็นไหมเอาขึ้นมาก็ไม่สวิงสวิงนิดนึงเห็นไหมมันไม่มีเสาไงเห็นไหมเมื่อกี้มันสวิง อ่าโอเคได้แล้วนะครับโอเคครับก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับแต่ถ้าไม่มีเครื่องวัดก็ต้อง เสี่ยงนะครับ ไม่ไม่ ก็คือสุ่มนะครับสุ่มหมุนแล้วก็จนกว่ามันจะขึ้นแบบ นิ่งนะครับ อาร์ เอฟ สัญญาณ อาร์ เอฟ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับผม